เมื่อเวลา 11 นาฬิกาของวันที่ 6 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ได้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่บริเวณถนนเลียบคลอง 2 ซอยบงกช 49 ซึ่งทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส 1 ราย โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำส่งโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากการสอบถามจากผู้เห็นเหตุการณ์ได้เล่าว่า รถกระบะวีโก้สีดำซึ่งเป็นรถสายตรวจพิเศษ ขับมุ่งหน้าตามถนนปกติ ก่อนที่รถจักรยานยนต์คันดังกล่าวแซงขึ้นมาสวนเลน จึงพุ่งเข้าชนประสานงานเข้าอย่างจัง ก่อนที่คนขับรถจักรยานยนต์จะได้รับบาดเจ็บสาหัส ซึ่งเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะสอบปากคำพยานแวดล้อมและรวบรวมหลักฐานเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป